สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวอาริโอทุกท่านนะคะ วันนี้พี่นิกกี้ก็ได้ทำการล้างรากนะคะ หรือพอร์ตของเจ้าก๊อตแล้วก็ซุปเปอร์ก๊อตนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าปกติอะตัวที่เราจะคัดเป็นซุปเปอร์ก๊อตก็คือต้องคัดจากที่เป็นพ่อแม่ก๊อตผสมกันอีกทีนึง แล้วอันไหนที่แบบฟอร์มออกมาใหญ่ๆนะคะ หรือพ่อแม่ที่เป็นซุปเปอร์ก๊อตที่เราทำก็เอามานะคะ ทีเนี้ยเราก็เอามาคัดอีกทีหนึ่ง ถึงจะเป็นซุปเปอร์ก๊อตแต่ก็อันเนี้ยยังรวมๆกันอยู่นะ ก็เอามาให้ดูหน้าไม้เล็กๆ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะเอาไปลงปลูกนะคะ ก็เหมือนอัดคลิปทำประวัติไม้ไว้นะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้มีประสบการณ์ในการดูหน้าไม้ตัว Ariocarpus นะคะ Super Godzilla ต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยนะคะ เริ่มมาดูเลย เนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจว่านิกกี้ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวกล้องมันจะโฟกัสหรือเปล่านะทุกคน เนี่ยค่ะ ต้นเล็กๆนี่คือเล็กนะคะ ประมาณสักเซนนิดๆ เนี่ยค่ะ หูดก็จะเริ่มออกประมาณนี้ ใบก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะหูด นี่ คือก็อดซิลล่าเนี่ยหน้าเขาตะออกตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะคะ แต่ออกสวยออกมากออกน้อยเนี่ยก็แล้วแต่ แต่ถ้าจะเป็นตัวพวก cauliflower เนี่ยจะออกหูดช้าหน่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกฟอร์มหนึ่งนะคะ นี่ แต่ก็ใช้ได้อยู่ค่ะ คือถ้าเล็ก ถ้าเล็กแล้วได้ขนาดนี้ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ สำหรับนิกกี้เนี่ยค่ะ ก็มาดูกัน ดูกันไปหลายๆฟอร์มนะคะ เนี่ยค่ะ ใบหูดมานะคะ แล้วก็เริ่ม เริ่มเข้ามาหลังใบแล้ว ใบก็เป็นทรงนี้นะคะ ใหญ่ป้านๆแบบนี้ อ่า นี่ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งนะคะ เล็กสั้น <laughs> ไม่เล็กค่ะ คือมันออกแนวสั้นๆ อันนี้อาจจะดูเหี่ยวนิดหน่อยนะคะ แต่ก็จะเห็นว่ามันมีความสั้น แต่ก็หูดก็เริ่มมาแล้วค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ก๊อตของเราจะเป็นแบบตัวหูดละเอียดละเอียดนะคะ อันนี้ดูออกจะใบเยอะนิดนึงนะ แต่ก็โอเคอยู่ค่ะ รอเลี้ยงรอโตว่าจะเป็นยังไง ใบเล็กๆเยอะๆ แต่โตมาอาจจะดูใบน้อยลงก็ได้ แต่ต้นนี้เหี่ยวนิดนึงนะคะ ต้นนี้ก็ถือว่าสวยนะคะ สำหรับนิกกี้นะ นิกกี้ว่าสวยเลยแหละ นี่ค่ะ นี่ใบใหม่ของเขา นี่ใบแรกๆ ไม้ที่นิกกี้เลี้ยงอะค่ะ มันอยู่โรงเรือนกึ่งเปิดนะทุกคน มันก็จะแบบว่า จะไม่ได้ดูสมบูรณ์มาก มันก็จะมีความเหี่ยว อย่างนี้อยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หูดก็มา ใบก็น้อยนะคะ อย่างเงี้ย นิกกี้จะชอบมากๆ สำหรับนิกกี้ นิกกี้ก็จะชอบไม้ทรงแบบนี้ อย่าง อ่ะ มาดูต้นนี้ ต้นนี้ดูเหมือนไม่สวยเลยค่ะทุกคน ใบน้อยก็จริง แต่เหมือนใบยังไม่ค่อยมา ไม่ค่อยออกหูดเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ แต่ก็ออกนะคะ อันนี้ก็ ต้องเลี้ยงลุ้นๆ เลี้ยงลุ้นๆเอานะคะ เลี้ยงลุ้นๆเอา เนี่ยค่ะ พวกเนี้ยก็ต้องแบบลุ้นลุ้นต่อไป เลี้ยงต่อไป คือหน้าก๊อตน่ะมา แต่ไม่รู้ว่า จะสวยหรือไม่สวยนะคะ เพราะอย่างที่บอกค่ะว่า ย้อนกลับไปที่หลายๆคนชอบถามว่าพี่นิกกี้ขอไม้ต้นเล็กๆ ขอหน้าสวยๆ ขอราคาถูกๆ คือไม้เล็กอ่ะมันไม่ออกหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ต่อให้เราปลูกเองเรารู้พ่อรู้แม่นะ แต่เราก็ไม่กล้าการันตีหน้า เพราะว่า ไม้มันเป็นอะไรที่มันดิ้นไปดิ้นมาได้เสมอ ย้อนกลับก็ได้นะคะ ไปข้างหน้าก็ได้ อยู่กับที่เป็นสายเหมือนพ่อเหมือนแม่เลยก็ได้เหมือนกัน นี่ต้นนี้ก็สวยค่ะ จะเหมือนนักรีวิวสินค้าเข้าไปทุกทีแล้วตอนนี้ <laughs> ต้องเอามือมาบังด้วยนะคะ จะได้แบบว่าสีมันจะได้แบบเห็นเนาะ เนี่ยค่ะ ใหญ่เนาะ ใบแบบว่าเนี่ยนิกกี้จะชอบไม้แบบทรงแบบนี้ นะคะ อ่า อันนี้ก็ลุ้นอ้าว เนี่ยค่ะ ลุ้นลุ้น ใส่ลุ้น ตอนเด็กบางทีก็ยังวัดวัดอะไรไม่ค่อยได้ กล้องมันจะมืดๆไปไหมคะทุกคนคะ นี่อันนี้ก็สวยนะคะ นี่ต้นนี้สรุปแล้วนิกกี้สวยทุกต้น <laughs> เพราะว่าหลงรักไม้ตัวเองไง หลงรักเจ้าอาริโอไง ดูยังไงก็สวย เนี่ยค่ะ ดูการตั้งใบของมัน นิกกี้ก็ชอบ เนี่ยค่ะ ตั้งใบใหม่มัน คือมันตั้งอ่ะ มันตั้งอ่ะ เห็นไหมคะ มันยังไงมันก็มา ยังไงมันก็ได้อะ ใบมันใหญ่ เดี๋ยวหูดมันก็มา นี่ค่ะทุกคน ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก อันนี้กลมๆนะคะ อันนี้เปื้อนดินนะ ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ เปื้อนดิน เปื้อนดิน เราเพิ่งตัดรากน้องไปเนี่ยใบ ดูใบนะคะ แม้แต่เล็กๆเนี่ยหูด หูดก็เริ่มลามมาที่หลังใบแล้วนะคะ แล้วก็นี่ใบใหม่ของเขา ใหญ่ๆป้านๆเลยค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เป็นใบแบบว่าใบใหญ่ ใบใหญ่นะคะ แล้วก็หูดเริ่มมานิดหน่อยนะคะ ไม้เนี่ยขนาดเซนกว่าถึงสองเซนนะคะ ไม่น่าจะเกินสามเซน เมื่อปีก่อนนู้นไม้ไซส์เนี้ยนิกกี้ก็ขายนะ ขายต้นละสองพันห้าร้อย ปีก่อนไหม ปีสองพันยี่สิบเอ็ดอะ นิกกี้ก็เคยขายนะ ก็อดซิลล่า มันมีคนมาซื้อเหมือนกัน โพสต์ปุ๊บมีคนซื้อเลย ตั้งแต่คนยังไม่นิยมก๊อตน่ะ แต่ก็จะเป็นคนที่เขาแบบรู้ รู้จัก คือเหมือนดูหน้าไม้เป็นนะคะ เขาก็ซื้อ เนี่ยค่ะ ใบน้อยๆ ใครที่ยังไม่เคยเลี้ยงก๊อตหรือว่าเพาะก็อดซิลล่าได้ ก็เอาหน้าไม้เนี้ยค่ะ มาดูเนาะ อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ย อะไรเนี่ย อะไร กำลังจะทำอะไร <laughs> กลางใบอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ใบตั้งเหมือนกัน แต่หน้ามันจะเป็นเหมือนหน้ามันไม่ละเอียด หน้ามันจะหยาบๆหน่อยๆไป อู้ต้นนี้สวยมากเลยทุกคน ทุกคนค่ะ ต้นนี้สวยดูใบนี่ใหญ่มาก ใบนี่น่าจะเซน เซนกว่าแล้ว จ๊ะเอ๋ โอ้โห โตมานี่ต้องสวยแน่ๆเลยต้นนี้ ภาวนาว่า อย่าไหม้แดด อย่าเลี้ยงตายนะเจ้านิกกี้ <laughs> ต้นนี้ใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอตามดูพัฒนาการของน้องกันนะคะ นิกกี้อัดคลิปเนี่ยเพื่อให้ทุกคนได้ดูหน้าไม้ของนิกกี้เวลาตัดแล้วนิกกี้ก็เก็บไว้เป็นประวัติไม้ด้วย อีกปีสองปีมาดูหรือว่ามีคนมาอุดหนุนไม้ นิกกี้ก็จะบอกได้ว่าอ๋อเป็นน้องพอร์ตนี้แหละค่ะ พอร์ตที่นิกกี้ทำคลิปไปนะ ไปไล่ดูก็เขาก็จะได้เหมือน ลูกค้าเราก็จะได้เห็นประวัติไม้ด้วยนะคะโอ้สองต้นไม่รู้จะเอาต้นไหนก่อน เอาต้นนี้ก่อนละกันทำไมใบมันเป็นอย่างนี้ ดูสิใบงอ อันนี้ไม้ไม่ได้เหี่ยวนะคะ แต่ว่าใบงอ งอแบบ อืม มันก็มีความเหี่ยวแต่มันไม่ได้เยอะ แต่เดี๋ยวต้องเลี้ยงดู น่าจะเป็นอาการพับใบหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้เดา เดาสุดๆ อ่า ต้นนี้ก็สวยค่ะ พูดมาหลังใบแล้วเหมือนกัน ใบก็ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กอยู่เงี้ย ดูนี่ นะคะ แล้วก็ต้นใบใหม่ก็คือหูด หูด หูดแบบว่าหูดเต็มเลย ต้นนี้ก็น่าจะเป็นต้นหนึ่งที่มาแรงเหมือนกันนะคะ อันนี้ยังไม่ออกมาก แต่ว่าใบก็ตั้งให้แล้ว หูดก็มีประมาณหนึ่งนะคะ ต้องเลี้ยงดีๆ น่าจะใช้ได้อยู่ คือด้วยความที่มันเป็นก๊อตเนี่ยมันออกอยู่แล้วนะคะ ทุกคนออกมากออกน้อย สวยมากสวยน้อย อ่ะ อย่างต้นนี้ใบเยอะๆ เยอะๆหน่อยนะคะ อ่า ก็อาจจะแบบว่าสวยสู้เพื่อนไม่ได้ ถ้าเทียบกัน แต่ก็คือสีเข้มมากเลยค่ะ ก็เลี้ยงลุ้นๆไปนะคะ สายอาริโอเนี่ย ถ้าเลี้ยงให้ใหญ่อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น รีทู cauliflower ไรฟิงเกอร์ นะคะ ฟรัมโรซัส เลี้ยงให้ใหญ่มา ใหญ่แบบว่า แปด ปีอัพอะ <laughs> สวย สวยทุกอย่างเลยค่ะ สวยทุก ทุกฟอร์มไม้เลย อันนี้ก็สวยนะคะ นี่ นี่ใบใหม่ ใบใหม่มันหูดมาแล้วนะ แต่หูดแบบว่าบางๆ พอกรุบกริบกรุบกรุบกริบกรุบกริบ อ่ะ ครึ่งข้อแล้ว เดี๋ยวนิกกี้จะเร่ง เร่งให้ทุกคน <laughs> นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ทรงสวยนะคะ นี่ทรง ทรงใบสวยเลย นี่ โอ้ ใบใหม่ ใบใหม่ นี่ใบใหม่ โอ้ ใบใหม่หูดมาเต็มเลย อ่ะ มาดูต้นไม่ค่อยสวย นี่ต้นไม่ค่อยสวย นี่ อย่างเนี้ยไม่ค่อยสวย แต่ประเด็นคือหูดมา หูดมาใหม่ก็สวยแล้วนะคะ เลี้ยงค่ะ อันนี้ต้องเลี้ยงรอหน้าเลย เลี้ยงรอหน้านะคะ เลี้ยงรอหน้า ต้นนี้ก็หูดยังไม่หนามากเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ลามมาหลังใบ แต่ว่าใบใหม่ก็มีหูดแล้ว ต้นนี้อาจจะดูเล็กไปนะคะ โดยที่แบบว่าเรายังไม่รู้อาจจะเหมือนกับแย่งอาหารคนอื่นไม่เพียงพอนะคะ ก็อันนี้ก็ต้องเลี้ยงรอไปนะคะ เพราะว่าต้นเล็กมากเลยค่ะ น่าจะยังไม่ถึงเซนด้วยซ้ำต้นเมื่อสักครู่ อ่า มาที่ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้สังเกตไหมคะว่าอันนี้ดูแบบเพียวๆนะ แต่ใบใหม่มาดูนี่เอาเรื่องเลยค่ะ ดูนี่ ทุกคนซูม เดี๋ยวซูมให้ ปุ๊บ นี่ เห็นไหม เออ ความจริงต้นตั้งแต่ต้นคลิปเราน่าจะทำใหญ่ไอ้อย่างนี้เลยเนาะ นี่ดูอะ ดูโหด เอาเรื่องเลยค่ะ ใช้ได้เลยนะคะ อยากจะซูมแบบนี้แต่ก็กลัวว่ามันจะไม่แม่นจะแบบจะเบลอหรือเปล่าเวลาไปอัพลง YouTube อ่า ดูดูอันนี้ดีกว่า นี่ โอ้ เห็นไหมคะ ความจริงต้นคลิปถ้าเราทำแบบนี้ตั้งแต่แรกก็น่าจะดี นี่ค่ะ นี่ค่ะ หูดละเอียดนะคะ สูง แล้วก็นี่ใบอวบๆ นิกกี้ชอบแบบนี้อะค่ะ ชอบ ชอบแบบ ชอบก็อดซิลล่าทรงแบบนี้นะคะ ความชอบไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ชอบแบบไหนก็ทำสายนั้น ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ อันนี้เราแทบจะยังไม่เห็นเลยค่ะทุกคน ยังไม่เห็นเลย ว่า เอ๊ะ ไหน หน้าใบอยู่ไหน เออ อยู่นี่ แอบอยู่นี่ค่ะ แอบแบบว่า เห็นไหมอะ จับแหก โอ้โอ้ แอบ แอบหูดอยู่ในนี้ แล้วก็ทะลุหลังใบ เห็นไหมคะเนี่ย แต่ว่าไม่ยอมกางใบออกมาค่ะ ยังแอบอยู่เล็ก เล็กอยู่ อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้นเล็ก เพราะว่าโดนเบียดค่ะ ยังไม่เห็นหน้าไม้เท่าไหร่นะคะ อย่างต้นนี้ เห็นแล้วว่าเป็นก๊อตมีหูดนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าสวยไหม แต่สำหรับนิกกี้ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ต้นนี้ อืม ต้องรอ ไม้มันมีสวยมีไม่สวยนะทุกคน ต้องคัด ไอ้ที่สวยๆที่นิกกี้โพสต์ก็คือคัดมาโพสต์เหมือนกัน นี่อาหมาย อันนี้ต้นนี้ก็หูดใช้ได้เลย เห็นไหมคะ ใบใหญ่ ใบใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย เนี่ยพอมันทำซูมแล้วมันจะชอบเบลอตัดไปตัดมา เห็นหูดไหมคะ ทุกคนเห็นหูดไหมคะ นี่ค่ะ โอเค ดูกันเพลินๆนะ ต้นนี้ใบใหญ่ค่ะ ใบใหญ่หูดชัด ใบใหญ่หูดชัดเลย นี่ ต้นนี้มันไม่แน่ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรนะทุกคน เห็นหูดมันไหม อืม ต้องรอ นี่ก็หูดมาแต่เล็กเหมือนกันนะ ต้นที่เหลือมันจะเป็นต้นที่หูดยังไม่ค่อยออก เดี๋ยวให้ดูนะคะ มันต้นเล็กมาก นี่ เนี่ยค่ะ ต้นเล็กหูดมันก็จะยังไม่ออก แล้วก็ไม่ค่อยรู้ว่ามันเป็นยังไง มันก็เนี่ยอย่างเงี้ย พอมันใหญ่มันก็เริ่มมีนะคะ ที่นิกกี้ชอบเรียกว่าไม้มันยังไม่ขึ้นหน้าค่ะ มันยังไม่ออกหน้า ยังไม่ออกเยอะ เดี๋ยวให้ดูรวมๆกัน จะได้เร็วๆ อันนี้ด้วย อ่ะ ถือไม่หมด นี่ เนี่ยค่ะ มันยังไม่ออกหน้านะ นี่ มันออกแหละ แต่มันออกน้อยมาก อู้ มันไปซูมข้างหลัง เห็นไหมคะ มัน มันแบบ มันต้องรอเวลา แต่มันก็สวย แต่เพียงแต่ว่ามันเล็กอะค่ะ มันเลยยังไม่ค่อยชัดมาก นี่ อันนี้ก็พอออกหน่อยนะคะ อันนี้พอออกหน้าแล้ว เดี๋ยว เราจะดูหลายๆต้นรวมกัน ฟึบ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย เห็นไหม มันเป็นเม็ดเม็ด เม็ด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  อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วนะ สวยอยู่แรกๆ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาไอ้ตัวสวยๆแรกๆ ตอนเราซูมกล้องอะเอามาให้ดู นี่ก็ยังไม่ค่อยออกหน้าเท่าไหร่ค่ะ ออกนิดๆ แต่ว่า ดูทรงใบแล้วก็จัดจ้านอยู่ค่ะ นี่ดูใบใหม่ ดู ดู ความใบใหม่ แหลมเชีย เอาเดี๋ยวเรา ย้อนกลับไปดูไอ้ ไอ้เมื่อตะกี้ที่เราแบบว่า อันไหนอะ จีจีก็ได้ อ่ะ นี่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 เห็นไหม นี่ นี่ เป็นไง ใหญ่ไหม นี่ สามใบ สี่ใบ จุกๆเลย จุกๆ สวยๆเลย เดี๋ยว อีก ให้ดูอีกต้นสองต้น ย้ำๆ อันเดิมที่เราไม่ได้ซูมกล้องเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนิกกี้จะปิดคลิปแล้วนะคะ เพราะว่า จะรีบไปสระบุรีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องเอาน้องแก๊งเนี้ย ไปปลูกนะคะ นี่ อ่ะ ต้นนี้ละกัน อ่ะ ต้นนี้นี่ค่ะ อ่ะ นี่เออ กล้องไม่ซูมเห็นไหม มันเงี้ยมันจะไม่ชอบซูม นี่ค่ะ ประมาณนี้ โอเคนะทุกคน สวัสดีค่ะ